ชัดเจนความสัมพันธ์ล่าสุดณิชาโตโน่หลังเพื่อนซี้นางเอกสาวโพสต์แบบนี้ ยังคงเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลสำหรับกรณีดราม่าความรักของณิชา นางเอกสาวชื่อดังหลังมีข่าวกับแฟนหนุ่มโตโน่ภาคิน นักร้องนักแสดงชื่อดังแอบนอกใจจนกลายเป็นที่จับตามองของแฟนคลับ และชาวเน็ตจำนวนมาก โดยที่ผ่านมามีแต่โตโน่และสาวคู่กรณีออกมาชี้แจง แต่ณิชายังคงเก็บตัวเงียบ ล่าสุดมุกวรณิตดาราสาวชื่อดังซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนางเอกสาวณิชา โพสต์ทวิตเตอร์ชื่อบัญชีมุกวรณิตระบุว่า พอได้แล้วพอสักที พร้อมโพสต์รูปอีโมจิร้องไห้ ต่อมาได้โพสต์ข้อความอีกว่า ได้รู้ไปเลยว่าใครเป็นไง แต่ก็รู้พอแล้วล่ะค่ะ มุกว่า แยกย้ายกันไปตามบุญตามกรรม คนที่ดีก็ขอให้หลังจากนี้เขาเจอแต่เรื่องที่ดีที่คู่ควรกับเขาค่ะ ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ